นี่คือ bullet journal ของเรานะคะ ไว้สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีหน้า ยี่ห้อ นี่นะคะ มิโดริ อันนี้จะเป็นกระดาษไขนะคะ เดี๋ยวเราออกก่อน หน้าปกก็จะ plain plain แบบนี้ ด้านในจะเป็นโล่งๆนะคะ เป็นกระดาษ ไม่มีลาย ไม่มีเส้น ไม่มี dot นี่จะเป็นหน้าแรกของเรา มีความเรียวมากๆ เขียนเบี้ยว เราจะเขียนเป็นแบบว่าปฏิทินก่อนภาพรวม แล้วก็ไล่วันที่ลงมา แล้วก็ค่อยเขียนว่าวันไหนมีความสำคัญอะไร มีอีเวนต์อะไร เช่น วันที่ ยี่สิบสี่ เรามีอบรมจริยธรรมใช่ไหม เราก็จะเขียนเลย อืม ก็เขียนไว้แบบนี้ แล้วเราจะได้มองออกภาพรวมของเรา หกเดือนว่าแบบ เออ วันไหนมีอะไรบ้าง อันนี้ก็หกเดือนหลังนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เขียน แล้วก็เผื่อแบบว่า ใครทำงานอย่างเงี้ย วันหยุด เราจะได้มาร์กวันหยุดยาวไว้เลย เราจะได้แบบวางแผนเที่ยวล่วงหน้า วางแผนลางานล่วงหน้า อะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น weekly ของเรานะ เราก็จะเขียนแบบนี้ เป็นปฏิทินภาพรวมไว้ตรงนี้ แล้วก็มีอีเวนต์อะไรก็จะมาเขียนตรงนี้อีก อย่างวันเกิดแฟนเราก็เขียนไว้ โอเคว่าเป็นวันอะไร แล้วก็ to do list ตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้กรอกอะไรลงไป เพราะว่ามันไกลอะเนาะ เราก็ยังแบบไม่รู้ว่ามันจะมีแผนอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวใกล้ๆเข้ามาเขียนอีกทีนึง แต่อย่างที่เราเขียนไว้เลยก็คือเราต้องแบบออกกำลังกายทุกวันนะคะ นี่ก็อบรม แล้วนี้ก็จะเป็นแบบว่าตารางบันทึกพฤติกรรมของเรา เช่นสมมติว่าถ้าวันที่หนึ่งเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย เราก็จะเอาสีไฮไลท์มาขีดตรงวันที่หนึ่งว่าเออเราออกกำลังกายนะ ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ออกมันก็จะแบบว่างๆเปล่าๆไป ก็จะเป็นคอย track habit เรานะ ก็จะมีออกกำลังกาย กินวิตามิน นอน ทาครีม เดี๋ยวเราจะมาตกแต่ง ตกแต่งตามที่เพื่อนโหวต เราเปิดโหวตไปใน ไอ จี แล้วเพื่อนๆก็โหวตกัน แล้วเพื่อนๆก็โหวตกัน เลือกรูปแบบนี้ นี่ติดสองตัวแบบนี้ อันนี้เราทำ bujo ของ สองพันยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วนะ แค่เดือนมกรานะ ก็เลยจะมาเปิดโดยรวมทั้งหมดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คงจะมีเพิ่มเรื่อยๆแหละ คงไม่ได้มีแค่นี้ ก็ wish list ก็คงจะมีเพิ่มเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออก อันนี้ก็เป็น weekly เรามีติดอันนี้เพิ่มเข้าไป รายรับรายจ่ายของเดือนมกรา แล้วก็อันนี้เป็นมื้ออาหาร meal plan เป็นมื้ออาหารนะคะ เราก็จะจดไว้ว่าเมนูอะไรที่เราอยากกิน หรือสูตรเมนูอาหารอะไรที่เราเพิ่งเห็นมาในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็น workout challenge ที่มีตาม YouTube อะที่แบบว่าต้องออกกำลังกาย สิบสี่ วันอะไรแบบนี้ก็จะมาจดไว้ตรงนี้ อันนี้ก็หมดแล้วสำหรับเดือนมกรานะคะ หน้าต่อต่อไปก็จะเป็นของเดือนกุมภามีนาต่อไป แต่ว่าเรายังไม่ได้เขียน ก็จะเว้นช่องเอาไว้ เรารู้สึกว่ามันแบบต้องค่อยๆเขียนค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะจะมาทำทีเดียวแบบของทั้ง สิบสอง เดือนเนี้ยบางทีระหว่างเดือนเราเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาอยากทำอย่างอื่นเนี้ย เราก็แบบอาจจะไม่ไม่เหลือหน้าให้ทำอะไรแบบเนี้ย อืม ก็เลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เปิดเพลงฟังอะไรแบบนี้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ